โตฮู้บ่ ช่วงใดของชีวิตม่วนที่สุด
เฮารู้สึกว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นนี่แหละดีที่สุด เลาะอยู่กับหมู่แล้วก็ครอบครัว
อืมบ่ต้องคิดหยัง
นอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มีแต่รถไถ
เอ้า เอาเงินเสียไปไส เฮ้ย ผู้ใดเอาไปวะ เอาบ่ได้เด้นี่ เอาบ่เห็น
เอ้าเอื้อยติ๊กเอื้อยติ๊กคือเฮ็ดหน้าซีเรียสแท้
เงินเอื้อยเสียแหม เอื้อยเอาเงินไว้ในกระเป๋า
เอ้าเอื้อยเงินคือเสียเอื้อยเอาไว้ไส
ก็ไว้ในกระเป๋าในห้องนั่นแหละ เงินก็เงินพ่อแม่เอื้อยขายงัวมาไว้ให้เอื้อยเก็บไว้ เสียอีกแล้ว
เอ้าเอื้อยมีไผรู้เรื่องอยู่บ่
แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้บอกไผเดะ โอ้โอ้โอ้แต่ว่าเอื้อยบอกขาดอยู่
ฮัลโหลติ๊ก อยู่ไสมายัง
มาแล้วกำลังสิขึ้นไปห้อง กำลังสิเอาเงินไปไว้
เอ้า คือบ่เอาติดตัวไว้เดี๋ยวมันก็หาย
บ่เสียดอกบ่มีไผรู้ดอก
โอเค โอเค แค่นี้แหละ
อ้าวบ่เอื้อยคือจั่งตอนนั้นเขาเห็นเอื้อยคาดค้นอิหยังก็บ่รู้ดอกอยู่ใต้โต๊ะนั่น
อยู่ไสน้อบัด
เขาก็เลยย่างออกมา
ปองปองยับให้นางนำแหน่ยับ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  เอ้า ติงมันเป็นหยัง
เงินหายเว้าเอ เงินพ่อแม่เฮาขายงัวมาไว้ให้เฮา เฮาถูกด่าแท้เลย
เอื้อยคาดเพิ่นเป็นคนเอาไปหรือเปล่า เห็นเพิ่นค้นหาหยังอยู่ในห้อง
เอื้อยก็บ่อยากว่าหมู่ดอกบ่มีหลักฐาน อีกอย่างขามันก็เป็นเพื่อนรักบ่น่าเฮ็ดแบบนี้
ให้นางนำแหน่
เอาเอื้อยคาดซื้อ iPhone ใหม่บ่
โทรศัพท์ใหม่อยู่ไส
เอานั่นเด้กินเจ๊กยังติดอยู่เลย เอื้อยมีเงินเนาะ
ขาด โตคือเฮ็ดแนวนี้ เฮาอุตส่าห์เชื่อใจโตมาตลอด
เว้าเรื่องหยังติ๊ก เฮ็ดคือเฮาไปแย่งผู้บ่าวไผนี่ หน้าตาจั่งเฮาไผสิสน
บ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง เฮาบ่คิดว่าโตสิเฮ็ดแบบนี้กับหมู่ได้ เฮาคิดว่าโตคือเพื่อนสนิทของเฮาตลอด
เฮาผิดอิหยังวะ ก็ว่ามาติล่ะ อยู่ซื่อก็เป็นผู้ต้องหาเสย
ผู้ร้ายปากแข็ง
โตนั่นบ่ที่ลักเงินอยู่ห้องเฮา นั่นเงินพ่อแม่เฮา เพิ่นให้เฮาเก็บไว้เดะ
ก็มื้อนั้นเขาเห็นเพิ่นอยู่ในห้องค้นหยังก็บ่ฮู้
โตคือฮู้ว่าเฮาลักเงินหมู่
ก็นั่นเดะ มีโทรศัพท์ใหม่ใช้
ใหม่หยัง เฮาแค่เปลี่ยนกรอบโทรศัพท์ใหม่ ถึงเฮาสิจนเฮาก็บ่เคยลักเงินไผดอก พอเฮาจนเฮาก็เลยเข้าใจคนคือกัน
คนลักไผสิไปยอมรับผิดน้อ
เฮาฮู้ว่าตอนนี้โตกำลังอารมณ์เสีย อารมณ์ดีค่อยมาเว้ากันเด้อ มื้อนี้เฮาฟ้าว
เฮาบ่มีหยังสิเว้าดอก บ่ต้องมาเว้ากันแล้ว
หมู่มันบ่ได้หากันง่ายๆเด้ติ๊ก
คาด เฮาขอโทษ เฮาเป็นคนเอาเงินติ๊กมาเองล่ะ เฮาอยากได้จนเกินไป จนบ่ฮู้ถูกฮู้ผิดไปล่ะ
โตเฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดหยัง เงินนั้นติ๊กกับน้องมันจำเป็นต้องใช้เด้
เฮาหลงผิดไปแล้ว เฮาขอโทษ ฮัลโหลคาด
เออ ว่าใดโอเอ๋
รบกวนโตไปเบิ่งใบสมัครสอบให้เฮาแหน่ เฮาเจ็บท้อง ย้านเขาปิดห้องแหม
โอเค โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ล่ะ จ้า จ้า
ฮัลโหลป๋อง รบกวนโตไปเบิ่งใบสมัครสอบให้เอื้อยแหน่
จ้า จ้า เดี๋ยวหนูไปให้
ถ้าสมมุติมีคนในห้องก็บ่ต้องเข้าไปเด้อ รบกวนเพิ่น ให้เขาออกมาก่อนค่อยเข้าไป โอเค โอเค เฮาบ่อยากเฮ็ดให้หมู่ที่เฮาฮักต้องมาผิดกัน
ถึงเฮาสิจนเฮาก็บ่เคยลักเงินไผดอก
คนลักไผสิไปยอมรับผิดน้อ เฮาบ่มีหยังสิเว้าดอก บ่ต้องมาเว้ากันแล้ว
หมู่มันบ่ได้หากันง่ายๆเด้ติ๊ก
เฮาขอโทษ
ผิดก็ว่าไปตามผิดโอเอ๋ เฮายังโชคดีที่หมู่เฮายังคิดได้ แล้วสิเอาจั่งใด
เออ เฮาว่าเฮาสิเอาโทรศัพท์ไปคืนร้าน แล้วก็เอาเงินมาคืนติ๊ก
อืม ดีแล้วล่ะ
ส่วนติ๊กมันสิโทษเฮาหรือว่าซังเฮา เฮาก็จะบ่เถียงดอก เพราะเฮาผิดเองที่บ่คิดหน้าคิดหลัง
คนเฮามันผิดพลาดกันได้ เพื่อนกันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ติ๊ก ขอคุยนำแหน่ได้บ่
อืมมีหยังก็เว้ามาติล่ะ
ติ๊ก เฮามีหยังสิบอก
บอกอิหยัง
อ่ะติ๊กเงิน
เงินอิหยัง
เงินที่เสียไปเฮาเป็นคนลักไปเองแหละ ที่เหลือเดี๋ยวเฮาโอนคืนให้
โอ้ยคือเฮ็ดแนวนี้ เฮาเข้าใจมาตลอดว่าหมู่กันมันเชื่อใจกันได้ โตก็รู้อยู่ว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินค่าเทอมเฮากับน้อง โตอยากได้แรงบ่โทรศัพท์ อยากได้จนบ่คิดหน้าคิดหลัง
พอแล้วติ๊ก คนเฮามันเฮ็ดผิดกันได้ ในเมื่อที่เขาเฮ็ดผิดแล้วเขากล้ายอมรับ เฮาก็ควรสิดีใจบ่แม่นบ่
โตลองมาเป็นแบบเฮาอยู่บ่ ถูกคนที่เฮาไว้ใจลักเงินนี่
ติ๊ก เฮาขอโทษ
โอเอ มานี่ก่อน
มีหยัง
นั่งก่อน ยังด่าบ่ทันเสร็จอยู่ ต่อไปโตคงสิบ่เฮ็ดอีกแล้วเนาะ หมู่ดีๆแฮ่งหายากอยู่ เฮายังอยากมีหมู่แบบพวกโต โอเอ คำว่าหมู่บ่แม่นสิคบกันแค่มื้อสองมื้อแล้วก็ถิ้มกัน แต่คำว่าหมู่สิอยู่นำกันจนฮอดมื้อตาย
เงินใช้ไปก็รู้จักหมด แต่มิตรภาพยิ่งอยู่ยิ่งใช้ยิ่งเข้าใจกัน
เข้าใจอยู่บ่โอเอ
เฮาขอโทษเด้อเพื่อนๆ ต่อไปเฮาสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว